เฉลยได้ยังอะครับ
พร้อมหรือยัง พร้อมยังทุกคนหนึ่งสองสามโอ้โห ชุดเครื่องนอนอย่างดี ชุดใหญ่ไฟกระพริบ อยากรู้ไหมว่าใครส่งมาให้แม่ตา เป็นพัสดุจากน้องใจดี เจ้าหญิงกบและครอบครัวสายฮาแม่ตาชอบมาก ขอบคุณมากนะคะ มีใครทายถูกบ้างคะ ครอบครัวเนี้ยน่ารักและจริงใจมากๆ ทั้งครอบครัวเลยค่ะ เรามีโอกาสได้เจอกันหลายครั้ง มีความสุขมากๆ ทุกครั้งที่ได้เจอกัน น้องใจดีทำกับข้าวอร่อยมาก ดูแลดีสุดๆ ที่สำคัญนะ สบายๆ เป็นกันเองไม่ถือตัว มีใครเป็น FC ชอบดูคลิปของเจ้าหญิงกบและครอบครัวสายฮาบ้างคะ ตลกสนุกดูไปยิ้มไปทุกคลิปเลยค่ะ และที่น่าชื่นชมอีกอย่างหนึ่งนะ บ้านเนี้ยเลี้ยงลูกดีมาก น้องมิกเนี่ยพูดเพราะ ส่วนน้องฟ้าใสเนี่ยกำลังช่างพูดน่ารักแม่ตาน่ะรักมากๆทั้งครอบครัวเลยค่ะ มีใครเป็น FC ครอบครัวนี้เหมือนแม่ตาบ้างคะ และถ้าใครอยากเห็นแม่ตาใช้ชุดเครื่องนอนเนี้ยกับห้องนอนแม่ตาเนี่ย เดี๋ยวแม่ตาจะพาไปชมห้องนอนกดใจและคอมเมนต์มาบอกหน่อยจ้า